สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำสัปดาห์หรือว่า YLG Weekly Wrap Up นะครับ ครับสำหรับภาพรวมการเคลื่อนไหวของตัวทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าทองคำสามารถขยับหรือปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดี โดยในรายสัปดาห์ราคาทองคำขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจากสัปดาห์ก่อนหน้าได้ประมาณ หกสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนี้การอ่อนตัวค่าอ่อนค่าลงของดอลลาร์สหรัฐยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามากระตุ้นแรงซื้อทองคำให้มีทิศทางปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นโดยการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีทิศทางปรับตัวหรืออ่อนตัวลงทะลุ หก ล้านคนเป็นสัปดาห์ที่สองติดต่อกันและหากเทียบเป็นรายสัปดาห์สามสัปดาห์ติดต่อกันจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานทะลุ สิบหก ล้านคนแนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันให้ดอลลาร์สหรัฐมีทิศทางอ่อนค่าลงขณะที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่เพื่อต่อสู้กับผลกระทบทางเศรษฐกิจ ของการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวยิ่งกลับมากดดันให้ดอลลาร์สหรัฐมีทิศทางอ่อนค่าหรือมีการปรับฐานลงจนเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากระตุ้นให้ราคาทองคำมีทิศทางค่อนข้างสดใส อย่างไรก็ตามปริมาณการซื้อขายทองคำเบาบางลงในวันศุกร์เนื่องตลาดเนื่องจากตลาดเงินตลาดทุนส่วนใหญ่ปิดทำการเนื่องในวัน Good Friday หรือวันศุกร์ประเสริฐทำให้ราคาทองคำกลับมาเคลื่อนไหวในระดับที่ค่อนข้างจำกัดแต่ก็ยังสามารถทรงตัวรักษาระดับไว้ได้ในระดับที่ค่อนข้างสูง ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนเนื่องจากราคาทองคำมีการขยับหรือมีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากในสัปดาห์ที่ผ่านมายังคงแนะนำว่าอาจจะเข้าซื้อทองคำเมื่อราคาย่อหรือมีการอ่อนตัวลงทางนี้ให้แนวรับในรายสัปดาห์บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือหากคิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำและแนวรับถัดไปบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หากคิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทต่อบาททองคำจากทิศทางหรือโมเมนตัมของตัวทองคำจะเห็นว่าราคาทองคำยังมีทิศทางขาขึ้นในระยะสั้นและมีลักษณะของการแกว่งตัวในรูปแบบของ sideway up ในระยะกลางดังนั้นแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำแม้ว่าจะเป็นบวกแต่การที่ราคาทองคำขยับหรือดีดตัวเข้าใกล้ระดับสูงสุดของปีบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์และเข้าใกล้กรอบหรือ channel ที่เป็นแนวต้านด้านบนอาจทำให้การไล่ซื้อยังคงมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงดังนั้นการลงทุนจึงแนะนำให้รอการย่อตัวหรือการอ่อนตัวลงมาหากไม่หลุดกรอบหรือ channel ที่เป็นทิศทางขาขึ้นในระยะกลางหรือบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็อาจจะใช้โซนดังกล่าวในส่วนของการเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการดีดตัวขึ้นทั้งนี้อย่างไรก็ตามบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นระดับสูงสุดของปี สองพันยี่สิบ และเป็นระดับสูงสุดในรอบกว่า เจ็ด ปีหากคิดเป็นเงินบาทไทยน่าจะอยู่ราวๆประมาณ สองหมื่นหกพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำ เมื่อราคาขยับหรือดีดตัวเข้าใกล้ระดับดังกล่าว หากราคายังไม่ผ่านแนะนำให้ทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อลดความเสี่ยง แต่หากผ่านได้ประเมินแนวต้านถัดไปบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หรือคิดเป็นเงินบาทไทยประมาณ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองคำ ทั้งนี้อย่างไรก็ตามแม้ว่าราคาทองคำจะผ่านแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ แต่ก็ยังคงต้องระมัดระวัง เนื่องจากในส่วนของระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ กว่าๆยังคงมีแนวต้านที่ค่อนข้างถี่ ดังนั้นการขยับหรือการดีดตัวขึ้นของทองคำถ้าไม่ได้รับปัจจัยหนุนหรือปัจจัยบวกมากพอ อาจมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาได้เช่นเดียวกัน และครั้งที่ผ่านมาจะเห็นว่าหากราคามีลักษณะของการทรงตัวหรือยืนเหนือระดับกรอบที่เป็นในส่วนของทิศทาง channel ขาขึ้นไม่ได้ เมื่อราคาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมา จะมีการปรับฐานหรือมีการทิ้งตัวลงมาค่อนข้างแรงได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของการเคลื่อนไหวของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future ตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา เซ็ต ห้าสิบ Index Future ทำผลงานได้ค่อนข้างดี โดยดัชนีขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจากสัปดาห์ก่อนหน้าประมาณ ห้าสิบห้า จุด ทั้งนี้ดัชนีมีการยกในส่วนของระดับต่ำสุดขึ้นและยกในส่วนของระดับสูงสุดขึ้น ดัชนีได้รับแรงหนุน จากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ภายในประเทศ มีสถานการณ์ไม่ได้เลวร้ายมากนักประกอบกับจำนวนยอดผู้ติดเชื้อ ไม่ได้มีทิศทางที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจนสร้างความวิตกกังวล และภาครัฐบาลและธนาคารแห่งประเทศไทยยังคงมีการออกมาตรการออกมากระตุ้นเศรษฐกิจและเยียวยาภาคธุรกิจอย่างต่อเนื่อง แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ ความวิตกกังวลต่อผลกระทบเชิงลบต่อทิศทางตลาดหุ้นในประเทศบรรเทาเบาบางลง และทำให้ดัชนีมีการขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างไรก็ตามตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ ขยับหรือปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมาก ดังนั้นในส่วนของสัปดาห์หน้าจะให้ในส่วนของแนวต้านบริเวณ แปดร้อยสามสิบเจ็ด จุด ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์นี้ หากผ่านได้จะมีแนวต้านถัดไปบริเวณ แปดร้อยหกสิบสาม จุด ซึ่งเป็นระดับสูงสุด ในช่วงต้นเดือนมีนาคมหรือประมาณวันที่ เก้า มีนาคม หากดัชนีขยับหรือดีดตัวขึ้น จะเห็นว่ามีกรอบหรือชแนลด้านบนของทิศทางขาทิศทางขาขึ้นในระยะสั้น หากดัชนีไม่ผ่านอาจมีแรงขายทำกำไรสลับออกมา อย่างไรแล้วก็ตามหากดัชนีปรับฐานหรืออ่อนตัวลง ประเมินในส่วนของแนวรับระยะสั้น ไว้บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ห้าสิบ ถึง หนึ่งพัน แนวรับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทางนี้ในส่วนของฐานราคาหรือฐานของดัชนีบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ถือว่าเป็นระดับสูงสุดของช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมา หลังจากดัชนีขยับหรือดีดตัวเข้าใกล้ระดับดังกล่าวหลายครั้งไม่สามารถผ่านได้ แต่ว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาดัชนีสามารถผ่านหรือขยับ ผ่านบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ จึงทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของดัชนีเป็นบวกมากขึ้น อย่างไรก็ตามหากราคาอ่อนตัวหรือปรับฐานลงมา ไม่หลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ยังแนะนำให้ใช้โซนดังกล่าวในการเข้าซื้อ โดยระดับพันโดยระดับ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ จุด จะเป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์นี้ หากทิศทางของดัชนีย่อตัวไม่หลุดในส่วนของระดับดังกล่าว แนวโน้มหรือโมเมนตัมยังมีโอกาสขยับหรือดีดตัวขึ้น อย่างไรก็ตามหากดัชนีปรับฐานหรืออ่อนตัวลงแรง จนหลุดแนวรับบริเวณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุด แนวรับสำคัญถัดไปที่ห้ามหลุดก็คือบริเวณ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ จุด ซึ่งเป็นกรอบด้านล่างของ channel ในส่วนของทิศทางขาขึ้นในระยะสั้น เพราะหากหลุดแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ จะเสียไป และมีโอกาสปรับฐานหรืออ่อนตัวลงต่อ สำหรับปัจจัยที่ยังคงต้องจับตาในสัปดาห์หน้านะครับ ทางนี้ปริมาณการซื้อขายในตลาดเงินตลาดทุน ทั่วโลกอาจจะเบาบางลงเนื่องจากหลายประเทศโดยเฉพาะประเทศในกลุ่มยูโรโซนยังปิดทำการต่อเนื่องในวันจันทร์ที่ สิบสาม เมษายน เนื่องในวัน Easter Monday ปริมาณการซื้อขายและการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจอาจจะไม่ได้มีปริมาณการซื้อขายมาก หรือไม่มีข้อมูลเศรษฐกิจออกมามากนัก ทั้งนี้ในสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมกันระหว่าง ไอ เอ็ม เอฟ และธนาคารกลางโลกหรือว่า World Bank ในวันอังคารที่ สิบสี่ เมษายน ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีการปรับประมาณการการขยายตัวของเศรษฐกิจในปี สองพันยี่สิบ ลง ทั้งนี้ นักลงทุนมุ่งความสนใจไปที่การปรับลดตัว จี ดี พี growth ของโลกลง หลังจากเศรษฐกิจโลกได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากการล็อกดาวน์ ขณะที่ ดับเบิลยู ที โอ ได้มีการปรับลดคาดการณ์ปริมาณ การค้าของโลกลง ซึ่งทำให้อาจจะมีการปรับประมาณการของตัว จี ดี พี growth ของปี สองพันยี่สิบ ลงตาม นอกจากนี้ในช่วงปลายสัปดาห์จะมีการเปิดเผยผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือตัว จี ดี พี ประจำ quarter หนึ่งของจีน ซึ่งคาดการณ์ว่าตัว จี ดี พี ของจีนใน quarter หนึ่งจะได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์ของเมืองอู่ฮั่น ทั้งนี้เมืองอู่ฮั่นถือว่าเป็นเมืองเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่ในมณฑลหูเป่ยของจีน และ จี ดี พี ของเมืองดังกล่าวคิดเป็น สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของจีนทั้งระบบ ซึ่งการล็อกดาวน์ของเมืองอู่ฮั่นจากการระบาดของ ไวรัสโคโรนาจะทำให้ จี ดี พี quarter หนึ่งของจีนชะลอตัวลง อย่างไรก็ตามในช่วงสัปดาห์หน้าจะมีการเปิดเผยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนของไทย โดยเฉพาะกลุ่มธนาคารที่จะมีการทยอยประกาศออกมา ประกอบกับยังคงต้องจับตามาตรการการรับมือทางด้านเศรษฐกิจจากทางภาครัฐและธนาคารแห่งประเทศไทย ว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมหรือเปล่า ซึ่งหากยังมีการรับมือต่อผลกระทบทางเศรษฐกิจในเชิงลบได้ค่อนข้างดี คิดว่าปัจจัยหรือประเด็นดังกล่าวน่าจะยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาพยุงและหนุนให้ดัชนีสามารถทรงตัวหรือรักษาระดับไว้ได้ ครับ สำหรับสัปดาห์หน้าขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในการลงทุนและก็จับตาทิศทางข้อมูลข่าวสาร รวมทั้งสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เราจะผ่านสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ